ลูก เวลาเราเขียนเราจะต้องตั้งหลักของตัวเลขให้ตรงกัน เช่นจำนวน 10 10 อยู่ในหลัก 10 นะคะ คือถ้าเราแจกแจงออกมา จะมี 1 อยู่ในหลัก 10 และมี 0 อยู่ในหลักหน่วย ส่วน 5 ที่อยู่ในโจทย์เป็นเลขตัวเดียว เพราะฉะนั้น 5 อยู่ในหลักหน่วย เวลานักเรียนเขียนในรูปของแนวตั้ง 10 อยู่ข้างบน เพราะฉะนั้น 5 ที่เป็นตัวบวกจะต้องตรงกับเลข 0 เพราะว่า 0 อยู่ในหลักหน่วย และ 5 ก็อยู่ในหลักหน่วย เด็กๆไม่ต้องไปเขียน 5 ให้ตรงกับเลข 1 นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีค่าไม่เท่ากันในการบวกนะลูก สำคัญสำหรับโจทย์ปัญหาหรือโจทย์ที่ครูให้ทำแล้วคุณครูกำหนดว่าให้ทำในแนวตั้ง ถ้านักเรียนเขียนตัวเลขไม่ตรงหน่วย ต่อให้เราบวกโดยการนับนิ้วแล้วคำตอบถูก เราก็ทำผิดอยู่ดีนะลูก เพราะว่าเราเขียนไม่ตรงตามหลักทางคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่ง 10 บวก 5 เรารู้อยู่ในใจเราแล้วว่า 10 บวก 5 เท่ากับ 15 แต่บางคนก็ยังคงเขียนเลข 5 ตรงกับเลข 1 เพราะว่ามันผิดนะลูก 5 อยู่ในหลักหน่วย 5 จะต้องตรงกับเลข 0 พอเราได้คำตอบมาว่า 15 15 เป็นเลข 2 หลักแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า 15 มี 5 อยู่ในหลักหน่วย แล้ว 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 ถัดมาจะเป็นตัวอย่างในข้อที่ 2 14 บวก 3 ถ้าไม่ได้ให้เขียนในรูปของแนวตั้ง 14 อยู่ในใจนับไปอีก 3 นิ้วเด็กๆรู้เลยว่า 17 แต่ถ้าคุณครูบอกว่าจงเขียน 14 บวก 3 ให้อยู่ในรูปของการบวกแนวตั้ง เด็กๆก็จะต้องมาเขียนให้ได้ตามรูปนี้เลยนะลูก คือ 14 แล้วก็บวก 3 เท่ากับ จากนั้นจะต้องมาดูว่าเลข 3 ที่คุณครูให้หนูเขียนตรง 1 หรือตรง 4 ดูดีๆนะคะ ต้องเขียนเลขให้ตรงหลักนะลูก ถัดมาจะเป็นการบวกจำนวน 3 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 20 ตัวอย่างเช่น คุณครูมีรูปดาว มีวงกลมแล้วก็มีสี่เหลี่ยม มีให้นักเรียนกับรูปภาพอีก 2 กรอบ เราจะมาดูในกรอบที่ 1 ก่อนคือฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมีดาวทั้งหมด 4 ดวง ฝั่งซ้ายมีวงกลมทั้งหมด 6 วง และมีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด 3 รูป เราจะมาดูการเขียนนะคะ 4 เกิดจากจำนวนของดาว 6 เกิดจากจำนวนของวงกลม และ 3 เกิดจากจำนวนของสี่เหลี่ยม 4 บวกกับ 6 ได้ 10 เอา 10 ไว้ในใจ ไปนับเพิ่มกับ 3 จำนวนของสี่เหลี่ยม 10 บวก 3 ได้ 13 ซึ่งเวลาเราเขียนทุกครั้งเลย ถ้าจำนวนใดที่ได้ 10 มากกว่า 10 เช่น 10 11 12 13 เวลาเราเขียนในรูปทางคณิตศาสตร์การบวกให้ครบ 10 เราจะต้องแจกแจงออกมาว่า สมมุตินักเรียนบวกดาวกรอบที่ 1 กับดาวกรอบที่ 2 ได้ 11 เด็กๆก็จะต้องมาเขียนว่า 11 เท่ากับ 10 บวก 1 อย่างนี้ด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาคืออะไร โจทย์ปัญหาคือเป็นโจทย์ที่กำหนดมา แล้วก็จะบอกนักเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาของโจทย์ บอกตัวเลขและบอกสิ่งที่โจทย์ต้องการ ซึ่งโจทย์ปัญหาน้องป.1 เวลาครูออยสอนในห้องเรียน เด็กๆสามารถฟังคุณครู แล้วตอบคำถามหลังจากที่คุณครูอ่านโจทย์ได้ เพราะคุณครูจะย้ำกับนักเรียนว่าการทำโจทย์ปัญหา ถ้าเราวิเคราะห์โจทย์ไม่ได้ ไม่รู้ว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง จำนวนตัวเลขที่โจทย์ให้คืออะไร และโจทย์ต้องการคำตอบว่าอะไร เด็กๆก็จะไม่สามารถทำโจทย์ปัญหาข้อนั้นได้ ยกตัวอย่างข้อนี้นะลูก มีส้มกับมีมังคุด โจทย์ปัญหาบอกว่าแก้ว แก้วคือตัวละครในโจทย์นี้ แก้วซื้อส้มมา7ผล นอกจากนี้แก้วก็ซื้อมังคุดอีก5ผล ถามต่อ แก้วมีผลไม้กี่ผล อันดับที่1 แก้วซื้ออะไรมาบ้าง เด็กๆตอบครูออยในคลิปเลยค่ะ ตอบคุณครูเลยลูก แก้วซื้อผลไม้อะไรมาบ้าง ซื้อส้มกับซื้อมังคุด ถามว่าซื้อส้มมากี่ผล ซื้อส้มมาทั้งหมด7ผล แล้วซื้อมังคุดมากี่ผลลูก ซื้อมังคุดมา5ผล โจทย์ถามจำนวนของผลไม้ทั้งหมดก็คือ ส้มกับมังคุดรวมกัน มี7อยู่ในใจ 7เป็นจำนวนของส้ม บวกกับ5ที่เป็นจำนวนของมังคุดได้เท่าไหร่คะลูกๆ ซึ่งเวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์ เด็กๆจะต้องเขียนให้ได้ในรูปของสไลด์นี้เลยนะคะ7บวก5เท่ากับสี่เหลี่ยม แล้วพอเจอคำว่าตอบตอบ ตัวเลขจะกลายเป็นตัวเลขอะไรลูก เลขอะไร เลขไทย แบบนี้เราคล่องกันแล้วนะลูก เพราะคุณครูพานักเรียนเขียนบ่อยมากในห้องเรียนนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดของคลิปวิดีโอ การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 20 นะลูก คุณครูนะคะจะฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ โดยสามารถมาดูโจทย์ได้ในท้ายคลิป คือจะมีแบบฝึกหัด 2 แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดที่ 1 จะมีทั้งหมด 5 ข้อ ให้นักเรียนไปหาผลบวกโดยทำเป็นแนวตั้งนะคะ โจทย์ในสไลด์นี้ทั้งหมดเลยนะลูก สามารถหยุดคลิปหรือแคปหน้าจอไว้ได้นะคะ หรือกลับมาดูย้อนหลังนะคะ ส่วนโจทย์ข้อที่ 2 จะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และการหาคำตอบ มีทั้งหมด 4 ข้อ เด็กๆเขียนโจทย์ เขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบมาให้ครูออยด้วยนะคะ เขียนใส่กระดาษหรือสมุดที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้านนะลูกแล้วส่งคุณครูนะคะ อาจจะถ่ายรูปส่งหรือเอาใส่แฟ้มมาส่งในวันอาทิตย์นะลูก แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ